สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันที่ห้า พฤษภานะครับ เอ่อ ถูกหวยแต่เช้าเลยนะครับ ตื่นขึ้นมากำลังจะไปทำงาน เอ่อเจอล็อกล้อนะครับ ถนนเส้นนี้ครับตัดมาจากทาง ไอ้ถนน เส้นบางนาตราด ตัดทะลุออกมาเส้น ถนนเทพารักษ์นะครับตรงซอยวัดหลวงพ่อโตนะครับอยู่ข้างๆโรงเป็ดนะครับ ผมจอดที่นี่เป็นประจำนะครับแต่วันนี้หกโมง ครึ่ง ลงมาก็เจอล็อกล้อแล้วนะครับ ล็อกไปทั้งหมดประมาณสี่คันนะครับ นะครับประมาณสี่คันนะครับ ก็รายได้ก็น่าจะต่อเดือนก็เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เอ่อสน.บางพลีนะครับ เอ่อ รหัสหมวกนะครับก็ หกศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ น่าจะหกโมง หกโมงยังไม่ถึงครึ่งนะครับเพราะว่ากว่าจะเขียน ใบสั่งกว่าจะมาล็อกล้อแต่ละคันนะครับ ที่มาจอดแถวนี้นะครับ ก็เจอล็อกล้อนะครับแล้วก็ต้องไปเสียเงินที่สน.บางพลีนะครับ ไม่ได้บอกจำนวนเงินนะครับ ว่าต้องเสียเท่าไหร่อะไรยังไง อ๋อหนึ่งพันบาทนะครับ เขียนไว้ระบุไว้นะครับว่าหนึ่งพันบาท เดือนหนึ่งก็ได้หลายตังค์นะครับ ประชาชนหาเช้ากินค่ำอย่างเรา ก็ต้องมาเสีย ค่าปรับ เพราะพักอยู่ แถวนี้นะครับไม่มี ไม่มีที่จอดรถนะครับ ตอนเช้า ก็ต้องมาจ่ายค่าปรับ หนึ่งพัน บาท เดือนหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะครับ ผมก็อุตส่าห์ว่าประมาณหกโมงครึ่งนี่เขายังไม่ได้มาไปทำงานไม่ได้มาล็อกล้อ สุดท้ายก็โดนแจ็คพอต เหมือนเดิมนะครับโดนล็อกล้อ ผมก็ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไป เสียค่า โดนล็อกล้อนะครับ ไม่มีเส้น แถบขาวแดง หรือว่า ป้ายห้ามจอดตลอดแนวนะครับ ให้จอดเวลาเท่านั้นเท่านี้ไม่มีนะครับแถวนี้นะครับ แล้วอย่างนี้ทำยังไงครับ ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับ ต้องเดินทางไปเสียค่าปรับนะครับนั่งวินไปไม่รู้เท่าไหร่ ขอบคุณมากนะครับ